สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ หมูน้อยร้อยท่อ channel นี่ก็มาดูนี่ครับ เล่นขี้โคลนครับ PC 130สภาพแต่ละคันครับ ยับเลย นี่มีกดด้วยครับ โคลนลึกครับประมาณเมตรหนึ่งครับ
แกเขาผมแบบพูดแกผมปวดหัว เขาได้กินเที่ยวเขาได้กินเที่ยว เขาได้กินเที่ยว
โอเคครับ เต็มแล้ว อ้าว เสียตูดจนได้ครับ ทางก็ชันพอสมควรครับ โอ้ ลั่น ป่ายางเลยครับ สิงห์ไฮเทคทีวีก็ล้างรถมาซะ ไม่เยี่ยมเลยครับ เจอแน่ครับวันนี้เจอแน่ เจอขี้โคลนแน่ครับ เดี๋ยวปลาแดงจัดให้ครับ เอ้าอะไรครับนี่ สงสัยจะ ขุดได้ครับ ไหอะไรก็ไม่รู้ครับ มีเชือกด้วย เล่นโคลนครับวันนี้เล่นโคลนเจอทุกคันครับ ไม่ต้องห่วงครับ เพื่อนแน่นอน เสียเตยครับ ทุกโคลนเลยวันนี้ทุกคัน เจอทุกคันครับ ก็ ป๋าแดงก็จะตักแบบผสมดินดานไปด้วยครับ ดินดานดินเหนียวครับ เจอแล้วครับโคลนครับ หมับเข้าให้ครับ เรียบร้อย ขนเสร็จนี่ตกเย็นไปต้องกลับบ้านไปล้างรถนะครับ เพราะว่า ทิ้งไว้โคลนนี่ตัวดีเลยครับทำให้สีถลอกครับ โอ้ไม่ยอมเสียตูดครับไม่ยอมเสียตูด นี่ แรงครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ไม่มี เอาไม่อยู่จริงๆครับ210เอาเขาไม่อยู่เลย
ล้างรถมา
ไม่มันจะได้ไอต่อมามันจะได้พอดีไง
เข้าไปผมมาหลัง เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปก่อน
เอ๊ะก็แต่ดินนี่มันงามเด้
นะ
ใส่ไปเลย
เรียนไปเลย แล้วมันระบายมันตั้งเจอนะเอามันพูด
มิมไปวิ่งไปมันจะได้ห้าต่อมาจะได้เข้าคิวนี้พอดีต่อมาสายไป
ไป
เดี๋ยวหมูมาทีหลังก็ได้หมูไปก่อนก็ได้ไปหมูไป
เนี่ย
ไปเลย
เนี่ย
รถไถมาติดอีกแล้ว
อันนี้สามคันนี่มันแล่นแล้วนะเมื่อวานเนี่ย ดูมิมนู่น
ทำกันไหน
นี่ของตุ้งนี่นะไอ้
อ๋อนู่นรถเลย
อนุบ้านรถเลย
นี่
กำลังมา อนุกำลังมานู่นเลยนู่น
ไป
ไปรถไปวิ่งไป เดี๋ยวไอ้ต่อมามันจะได้ห้าฝั่งละห้าพอดี
โอ้
รถเลย
โคลนล้วนๆครับโคลนล้วนๆ
เล่นเลย อ๋อ เนี่ย เนี่ยด็อก ไปเที่ยว
ก็ลึกประมาณเม็ดหนึ่งครับโคลน
เราไม่ได้วิ่งเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เอาสบายครับ นี่ครับต่อไปก็เป็นคิวของเสียน้อยครับ จัดไปก็ ปลาแดงก็จะ เอาแบบ ดินแห้งนะครับข้างล่างนะครับดินข้างล่างปูไปก่อนนะครับ จะได้เทออกง่ายๆนะครับ
เกรงใจมันเกรงใจมัน
ก็สลับกันวิ่งนะครับ ทีละ5 คันนะครับ วิ่งก็ไม่ไกลครับไปกลับก็ประมาณ200 เมตรครับ ขาละ100 กิโลเมตร100 เมตรขาละ100 เมตรครับ ไม่ไกลครับขุดข้างหลังก็ไปเทข้างหน้าครับ โคลนล้วนๆ หมับ ก็ผสมผสมไปครับ โคลนจะได้หมด ดัดเรียบร้อยครับ ต้องเจอสกิดตูดครับ ปูใหม่ด้วยครับตรงนั้น ตรงที่รถจอด ดันข้างบนลงมาปูใหม่ครับยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ติดทรายครับ ติดดินทรายครับ ติดทราย ต้องใช้รถไถลากออกครับ อันตรายครับนี้ เพลาข้างพวกเพลาข้างแล้วก็เฟืองท้ายอาจจะพังได้ครับถ้า รถ มัน กระตุ้นดินทรายบ่อยๆครับ เรียบร้อยครับมีตัวช่วยครับรถไถครับ ลั่นครับคันนี้ โคลนบ้างดินข้างล่างบ้างครับ ปะปนกันไป มาแล้วครับแคปเลต หลังจากที่ติดดินทรายตะกี้ครับ ดินบ้างโคลนบ้างครับ มาดูคันนี้ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่าครับทางก็ชันพอสมควรนะครับชันอยู่ ถือว่าชันเลย ตรงนี้อาจจะน่วมครับ ยุบๆลงไปแล้ว โอเคครับ น่าจะ อ๋อยังไม่เต็มครับอีกสงสัยจะอีกตักหนึ่งครับ นี่โคลนมาแล้วครับหมับ ไหวไหมเนาะเนี่ยอ๋อสบายครับสบาย ถ้าออกตัวได้ก็ ไม่ยากครับทางก็แน่นเลย รถไถก็คอยสเปรย์ทำทางไว้ตลอดครับ โอเคครับเต็มแล้ว อ้าวเรียบร้อยครับ ออกตัวไม่ได้ครับแล้วมันยุบครับดินยุบ โอ้แสบหูมากครับ โอ้ตูดครับมีแต่โคลนเลยครับ ไฟท้ายนี่แทบจะมองไม่เห็นแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ